มาดูกันว่าปีนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะจ๊ะ
แล้วแม่จะเลือกเองใช่ไหม
ฮะแต่ว่าแม่จะซื้อไข่มังกรไปให้พ่อโยนขึ้นฟ้าให้ดู เครื่องบินเหรอ แล้วแล้วห้าบาทเหรอ ห้าบาทเหรอไฮได้สองอัน ห้าบาทได้สองอันเหรอ มีเสือมีเสือ อุ้ยโหดโหดสามเด้งทุกคน อันนี้ไม่เคยเจอนะปีที่แล้ว แล้วกล่องละห้าบาทเหรอเนี่ย โหดสามเด้งมันจะเล่นหมดไหมล่ะ โอเครถรถทหารมาเล่นสนุก เอาสามเอาสามคัน ให้พ่อแข่งด้วย <laughs> รถ
ได้
เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าปีนี้ราคาน่ารักอะมีสิบบาทสิบห้าบาทห้าบาทยี่สิบบาทราคาไม่เกินนี้นะ ทุกคนราคาวันปีนี้คือไม่แพงอะดูร้านร้านแบบของเยอะมากครับดูครับดู เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
อุ้ยทางนู้นก็มีนะ
จรวดจรวดจรวด จรวดสิบห้านิ้ว
แมว
ฮะ
แมวทางที่
น่า
HarpHi TV
HarpHi TV
อ่ะสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ออกพรรษาแล้วนะ เราจะพามาดูร้านประจำของเราก่อนร้านใหญ่มาก ให้เซฮายหยิบใส่ตะกร้าได้เลย มาดูกันว่าวันนี้เซฮายจะเล่นอะไรแล้วก็ฮาร์ปจะเล่นอะไร วันนี้เราเล่นเบาๆเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันออกพรรษา
คนนั้น
ให้เลือกได้คนละห้าอย่าง ให้เลือกได้คนละห้าอย่าง
ไม่
เรามาดูกันว่าปีนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะจ๊ะ
แล้วแม่จะเลือกเองใช่ไหม
ฮะแต่ว่าแม่จะซื้อไข่มังกรไปให้พ่อโยนขึ้นฟ้าให้ดู โอเคไหมนี่ ทุกคนจะบอกว่าไข่มังกรอย่าซื้อก้อนเล็ก เราเคยซื้อก้อนเล็กไปแล้ว มันเล่นยาก แล้วแล้วแล้วมันไม่สวยแสงสีอะมันไม่สวย ซื้อนี่ซองละสิบห้าบาทวิแล้วเขาเขาเป็นแพ็กเกจใหม่ด้วยนะ ก็คือของใหม่นะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ของเก่าเก็บนะของใหม่
กระเทียมขอนับ สองอันนับเป็นหนึ่งนะสองกระเทียมอ่ะสองอันนับเป็นหนึ่ง
โอเคได้ได้ คือคือเขาเน้นกระเทียมแหละเซฮายเขาเน้นกระเทียมไฮมันมีสองแบบ
ให้กะทิ
มันมีสองแบบมีฟ้าเข้มกับจีจ้าตัวนี้
เหมือนกันหมด
ฮะ เหมือนกันแต่ต่างกันที่กล่องไงให้เลือกกล่องให้เลือกกล่อง
ไม่เกี่ยวเอากล่องอะไรก็ได้
<laughs> โอเคอ่ะหยิบหยิบถึงไหมหยิบเอง หยิบเองไหม เนี่ยทุกคนของใหม่นะเขาขายของใหม่เยอะมาก ไม่ใช่ของเก่าเก็บนะทุกคนใหม่ใหม่คือน่าเล่นใหม่เซฮายเอากี่กล่อง พอไหม
อืมให้
วันหลังมาซื้อใหม่ไงวันหลังมาซื้อใหม่
ให้ ให้เอาแค่สอง
หึ
ให้เอาแค่สาม
เอา
แล้วก็
เอาสี่ไปเลย
เอาจะว่าให้ให้จะเอาไฟเย็นสอง
ไม่ไม่พี่ฮาบอกว่าสองอันนับเป็นหนึ่งถ้าถ้ากระเทียมอ่ะสองอันนับเป็นหนึ่งโอเคปะ
ไฟไฟ กระเทียม
อ่ะเมื่อกี้มามีหยิบอันนั้นไปหรือยัง
ตอนนี้ได้สาม
หยิบไข่มังกรยัง
แม่ให้ไฟเย็นนับเป็นไฟเย็นนับสอง
ไข่มังกรวันนี้ซื้อสามห่อพอห่อละสิบห้าบาท
นี่ไง
อันนี้เอาใส่ใส่ตะกร้าให้คุณแม่ฝากฝาก อันนี้คือแม่ฝากนะ
เร็ว
อันนี้อันนี้ อันนี้ฝาก เนี่ยทุกคนคือเขาแพ็คใหม่หมดเลยเป็นของใหม่
แม่นี่อะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้ไฟไฟอะไร ดอกไม้ไฟ
ไฟน่ะ
ไฟเย็นน้องไฮชอบเล่นไฟเย็นมากกว่าไฟเย็นห้าบาท
อันนี้ล่ะ นี่ล่ะ
ดอกไม้ไฟกำละกำละสิบบาทนี่ ได้ประมาณกี่อัน
นี่ดอกไม้ไฟเหรอ
ใช่ดอกไม้ไฟ มันจะควันเยอะนะมันจะควันเยอะ
นี่ได้ อันนี้ได้ห้า
อันนี้มันห้าได้ห้าไม้
อันนี้ได้กี่
สิบบาทได้ห้าไม้อ่ะทุกคน
นี่สิบห้าได้เยอะ
ฮะมันไฟเยอะมันควันเยอะนะเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันเป็นสีสีสวยใช่ไหมสีสายลุงใช่ปะ
ใช่
เอาไฟเย็นเอาไฟเย็นเล่นสนุกเอาไฟเย็นเซฮายได้ไฟเย็นไปสองห่อเอาที่พอเล่นพอนะเพราะว่าเดี๋ยววันหลังเรามาซื้อใหม่
น่าจำไม่ได้หรอ
อ่ะทุกคนเรามาดูมันมีอะไรแปลกใหม่บ้างไหมหรือว่ามีแต่แบบว่า
นี่อะไร เนี่ย
ก็ที่เคยเล่นประจำทุกปีนั่นแหละเนาะ
นี่ นี่
อันนี้คืออ่าแมงป่องทมิน
<laughs>
แล้วแล้วจำไม่ได้แล้วทุกปีที่เล่นก็จำไม่ได้นะว่า
นี่อะไร ใจแอน
ว่าอันไหนแบบว่าเสียงดังอันไหนเสียงเบาจำไม่ได้
ใจแอนคืออะไร ใจแอนคือ
ใจแอนก็เป็นเป็นเสียง
มีที่จุดด้านข้างด้วย
ใช่เป็นเสียงใจใจแอนเป็นเสียง
โยนเหรอ
อันนี้มาใหม่ ใช่ไหมไม่รู้ใครเคยเจอปีที่แล้ว มันจะคล้ายๆรถเอ้ยอะไรอ่ะ เครื่องบินเหรอ แล้วแล้วห้าบาทเหรอห้าบาทเหรอไฮได้สองอันห้าบาทได้สองอันเหรอ มีเสือมีเสืออุ้ยโหดโหดสามเด้งทุกคน อันนี้ไม่เคยเจอนะปีที่แล้วแล้วกล่องละห้าบาทเหรอเนี่ย
นี่
โหดสามเด้งมันจะเล่นหมดไหมล่ะ
เอาโอ่งไปด้วยเอาโอ่งไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังให้พ่อมาดูด้วยดีกว่าเพราะว่าเพราะว่า
เอาโอ่งไปด้วย เอออันนี้อะไร
เพราะว่าไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเท่าไหร่ว่าว่ามาเล่นยังไง
เอาโอ่งไปด้วยเอา
น้องไฮเอาเอานี้ไปเอาเอานี้ไปปาร์ตี้ไหมเอานี้ไปปาร์ตี้ไหมไฮนี่ อันนี้ไงรถทหารเอาไหมครับเอาไปแข่งกับจอนนี่ไหม
ไม่อะ
เอาไปแข่งกับจอนนี่ไหม
เอาสิแต่มันแต่มันจะเดา
อันนี้มันเป็นคันใหม่นะอันอันนี้มันเป็นคันใหม่
การ มาเลยมันจะเดาท่าทางไม่ออก
อ่ะ ฮะ
แต่ว่ามันจะเดาท่าทางไม่ออก
อ่า อันนี้
บ้านไหนของใคร
ไม่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจะเอารถทหารไปแข่งกัน เอาเอาที่มันไส้ยาวๆหน่อยนิดนึง อ่ะโอเค
เอานี้เอานี้
อันนี้นี่เอาสามคันเหรอ
เอานี้
โอเครถรถทหารมาเล่นสนุก
ไม่
เอาสามเอาสามคัน ให้พ่อแข่งด้วย <laughs> รถทหารมาเล่นสนุกนะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกเซฮาย
แม่ขอเปลี่ยนกล่องใหม่ตรงไหนพอเมื่อกี้มันตก
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่เปลี่ยนกล่องใหม่ให้หน่อย
อืม
อะไร ไม่เกี่ยวอะไรไม่
อ่ะ อันนี้ อันนี้คือเบาเหรอ อันนี้ อันนี้คือวันนี้มาซื้อเบาๆใช่ไหม เบาๆอะไรนี่มันเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยววันจริงนะทุกคนเราจะมาซื้อพลุมาซื้ออะไรนะ มาซื้อพลุมาซื้อโอ่งโอ่งเหมือนเดิม
เอาเอาไม่ไป
โอ่งเหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้เขาน่าจะยังไม่เอาโอ่งมาเยอะเท่าไหร่ โอเค อันนี้เอาไหมไฮกระต่าย กระต่ายหมุนเอาไหมกระต่ายหมุนเอาไหม
อุ้ยเอา
กระต่ายหมุนเอาคนละห่อไหม
เอา
มัน อันนี้เขาไม่ได้ติดราคาหรอ โอ้ยห่อละสิบห้าบาทได้สองอัน เอาห่อเดียว
เอาดิ
เพราะว่ามันได้สองสองห่อในในหนึ่งอันน่ะ
เอาเลย ดี
โอเคห่อละสิบห้าบาทเอาสองอัน
ดีบีดดีบีด
สาม
ฮะ อันนี้ อันนี้คือพวกเสียงใช่ปะพลุเสียง อันนี้คือพลุเสียงนะทุกคน นี่นี่นี่ อันนี้สิบห้าบาทสิบบาท รู้สึกว่าปีนี้ราคาดีมาก
ได้สาม
เฮ้ยทุกคน รู้สึกว่าปีนี้ราคาน่ารักอะมีสิบบาทสิบห้าบาทห้าบาทยี่สิบบาท ราคาไม่เกินนี้นะ ทุกคนราคาวันปีนี้คือไม่แพงอะนี่ ทุกอย่างคือเนี่ยขนาดอันนี้ยังยี่สิบบาทเลยราคาไม่แพง
ตอนนี้ให้ได้กี่อย่าง
หื เซฮายได้หนึ่งสองสามสี่เซฮายเหลืออีกหนึ่งอย่าง อ่ะเซฮายเลือกอะไรเหลืออีกหนึ่งอย่าง
หาไม่รู้ว่าหาตอนนี้เท่าไหร่
ของของฮับ
หนึ่งสองสามห้าสาม ห้าสาม
<laughs> นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวพี่ฮับคิดตังค์ให้ พี่ฮับพอยัง
ห้าสาม
พี่ฮับพอยังเซฮายขาดอีกหนึ่งอย่างเซฮายเอาไหนคะ
หาครับเอาไป
ไฟเย็นสาม
ฮะฮับฮับเอาดอกไม้ไฟเพิ่ม โอเคเซฮายจ่ายตังค่ะ พอแล้วนะ โอเค จ่ายรวมกันนะคะแต่ว่าแยกถุงค่ะ
เอานี้เอานี้
อ่ะ
ฮะ
โอเค ครบแล้วนะทุกคน อ่ะ แล้วไฮน้องไฮน้องไฮรอบหน้าเดี๋ยวเรามาซื้อพลุกันนะไฮโอเคไหม
เนี่ยแกใส่แล้วแกใส่
ครับ นี่ไงโอ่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 งปีนี้มีไซส์มีไซส์แค่นี้เหรอ มีไซส์ใหญ่ไหมอ่ะ
ไปใหญ่เบิ่มเลยเหรอ
มีโอ่งใหญ่ไหมใช่
เวอร์ชันจิ๋ว
อ๋อ ปีปีนี้ปีนี้ไม่มีโอ่งใหญ่เหรอคะ
ไม่ครับ เหลือแค่ตัวเนี้ยครับ
อ๋อ
ไอตัวรุ่น
อันนี้อันนี้หกสิบบาท
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้ใหญ่สุด อ๋อ ปีนี้ไม่มีไม่มีแบบว่าหลายไซส์ให้เลือกเลยอ่ะ
พูดจัง
อืมนั่นไงแล้วก็มีพลุพวกนั้นพลุใหญ่
ไม่รู้
อุ้ยดูร้านร้านแบบของเยอะมากครับดูครับดู เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยทางนู้นก็มีนะ
จรวดจรวดจรวด จรวดสิบห้านิ้ว
ไม่เอา
ฮะ
no thank you
น่ากลัว น่ากลัว อุ้ยน่ากลัวมากดูพลุ
มังกรใหญ่
พลุก็เยอะมาก เดี๋ยวให้พ่อมาเลือกนะวันหลังวันหลังให้พ่อมาเลือกทุกคน แล้วเซฮายจะมาซื้ออันนี้ไปปล่อยเนาะ ซื้ออันนี้เนาะ ซื้อโคมโคมโคมลอยไปปล่อยด้วยวันออกพรรษา แต่ว่าตอนนี้เรามาสำรวจให้ดูก่อน เท่าไหร่พี่ฮับ อ๋อสองร้อยสิบห้าบาท วันนี้เราหมดสองร้อยสิบห้าบาท เราจะจ่ายตังค์แล้ว <laughs> นี่ไง อันนี้
เอ้ยอะไรอีก
อันนี้อันนี้ให้พ่อมาเลือกเองเนาะ นี่ยี่สิบกับสิบห้าบาทเหมือนกัน
อือเฮ้ยนี่ดีนะ
นี่ไงใช่
ดี
วีดวีดวีดใช่ไหม
อันนี้
วีดปั้งอ่ะ วีดปั้ง อันนี้วีดปั้ง
วีปังอันนี้เท่าไหร่ตรงนี้
อันนี้ยี่สิบ
ฮะจริงเหรอ
ยี่สิบบาท ใช่
วี
แล้วก็อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
ไม่นี่วีปัง
อันนี้ได้ได้สามอัน อันนี้ อันนี้
อันนี้อันนี้วีปัง
อันนี้วีดใหญ่
อันนี้วีปัง
แต่ว่า อันนี้เท่าไหร่คะ
สิบห้าครับ
อ๋อ อันนี้สิบห้าบาทเหมือนกันสามอัน
อันนี้อันนี้วีอันนี้วีปัง
แต่อันนี้ได้เยอะหน่อยฮะ
อันนี้ไม่ใช่วีปังอันนี้วีโป้ง
อ๋อ นี่วีดโป้ง แล้วอันนี้ล่ะ
นี่
นี่วีดปั้งปะ วีดโป้งอันนี้วีดโป้ง
วีโป้ง อ่ะ
อันนี้ล่ะ
ใหญ่ มันไม่รู้หรอก
อันนี้วีดใหญ่ มันไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวให้พ่อมาเลือกวันหลังนะ อันเนี้ยเราก็มาดูนี่เราจะมาซื้อพลุด้วย อุ้ยนะคุยไปแล้วไปแล้วทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยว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 วันหลังเราพามาดูใหม่เนาะ เดี๋ยววันนี้เราไปแล้วไปดูคลิปเล่นของเราด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ